สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ พวกผมจะพากันเดินทางไปบ้านนางเอก
สวัสดีค่ะ
นางเอกช่องครับที่ไปหาเห็ดนะครับ บ้านนาสลาครับพูดแล้วครับแถว เวียงจันทน์พูดแล้วครับแขวงเวียงจันทน์ ไปติดตามการเดินทางของพวกผมเลยครับไปครับพี่น้องเดี๋ยวพวกผมจะพากันไปข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าแล้วครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบา
บึงกาฬปักซัน
ยเนี่ย
ลาครับ
อุ้ยมัดตัวนี้ให้
งัดไทยละ นี่แหละครับพี่น้องครับติดตามการเดินทางของพวกเรานะครับพี่น้อง ทบไปเลยบ่
เออ มัดจับทกไว้ให้ละ
ให้เบิ่งบรรยากาศสดๆบรรยากาศ นี่ครับพี่น้องของข้ามลาว ประมาณนี้แหละ แต่บ่รู้ว่า เพิ่นสิเก็บค่าอัน อย่างบ่นี่ครับเพราะว่าก็บ่เคยข้ามจักเทื่อเดี๋ยวถ้าลุ้นนำกันนะครับว่าสิได้เสียบ่ เป็นของแบบของของไซส์แบบเป็นที่นอนครับจะเอาจากประเทศไทยข้ามไป ลาวครับ ไม่รู้ว่าสิได้เสียบ่ เพราะว่า ยังบ่เคยเอาข้ามจักเทื่อ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปพุ่นละครับสะพานพุ่นละบัดนี้ เอกสารการเดินทาง ที่เราต้องเตรียมไปนะครับนี่ พาสปอร์ตของลูก เล่มรถ นะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสรุปค่าใช้จ่ายให้เบิ่งนะครับมื้อนี้ว่าเสียเท่าไหร่
ไก่ไปนะ
ไป
ไก่มา
ตอนนี้นางเอกช่องของเรานะครับพี่น้องไปซื้อของกลับบ้านนะครับ มาฮอดรถแมคโครครับนี่ แมคโคร นี่แหละครับครอบครัว
แป้งพี่หนึ่งอย่าถอก
พระเอกน้อยสลบ ครับพี่น้องนี่
แป้งแป้งขาพี่หนึ่ง
เขาจะให้เบิ่งบรรยากาศแบบ
ยืนเลย
เรียวๆบรรยากาศแบบ สดๆเลยนะครับพี่น้องนี่
เนาตุ้ย
ให้เบิ่งทุกเป็นระยะระยะนะครับเอาของเมื่อบ้านจะได้เสียค่าอย่างครับถ้ารุ่นร่วมกันจะได้เสียบ่ ยังบอกมาอยู่ครับ ซื้อของเมื่อกินอยู่ลาวครับไปซื้ออยู่ประเทศลาว น่าจะแพงครับ ซื้อไปแต่ไทย แต่ไม่รู้ว่าจะได้เสียภาษีบ่ เดี๋ยวท่านรู้กัน นี่ครับพี่น้องนี่ฮอต ตัวสะพานล่ะ สะพานใหม่ครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬปากสั้นหรือว่าบึงกาฬบริคำไซ นี่เราจะบ่เข้าเราจะบ่เลี้ยวไปตรงนี้นะครับมันได้ไปไกลครับเพราะเราเลยไปอีก เลยไฟแดงไป ถ้าเข้าไปนี่มันจะได้ไปพูนครับ
แม่น
ยูเทิร์นกลับขึ้นมาโอ้ไปพอดีเลยครับทานไฟเขียว
มันเจ้าหน้าที่เหรอ
นาทีน้อยๆพาไฟแดงมาดิ อ๋อหมดนี่ครับพี่น้องครับนี่มันความสวยงามมันความอลังการ
เข้านี่เรามันไกล
ครับพี่น้องนี่ เพิ่งครับเบิ่งความสวยงาม
เข้าเส้นนี่เราใกล้เหรอ
เดี๋ยวมื้อนี้
ฝั่งสะพาน สะพาน
จะพานางเอกนางเอกที่หาเฮ็ดน้ำเฮาแล้วครับกลับบ้านนะครับพี่น้องไปครับไปลุ้นกันว่าจะได้เสียค่าอย่างไร
ของไปแล้ว
นี่นะครับให้เบิ่งบรรยากาศแบบสดๆไปนำกันเลยครับนี่ น้ำแห้งน้ำขึ้น
ที่เรา
เกิด
ราคา เห็นอยู่ได้มีราคาติดอยู่เด้ ในหมอนกับมีราคา
นี่แหละในหมอน
เปิดแล้วมันยังร้านหนองแวง
โอ้ยหมอนมันก็ฮู้เจ้าว่าใส่ชื่อนั่นแหละหมอน
ซื้อมาใส่บริมาส่งมาขายเป็นตัว
บรรยากาศซุ่มแซวกันไปนำนะครับนี่
เฮ้ยมันก็ได้เทิร์นกัน
วันที่สิบเจ็ดดีเดย์เขาเปิดด่าน
ไม่ใช่อัน สนามบินน้อยตัว
ยังพูด
อ๋ออันนี้นะพอเห็นอันมันเห็นอันวนเขาเอาพระเจ้าอยู่หัวมาลุงนี่แต่เขาก็ลุงนี่แหละเนี่ย อ่าลุงนี่แหละ ช่วงสามช่วงสี่นี่นี่เนี่ยเขาก็ลุงนี่แหละ
นี่นะครับพี่น้องครับนี่ไปตามซ่องเลยครับนี่ รถยนต์ส่วนบุคคลรถโดยสาร ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเราก็ไปซ่องรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ไปตรวจเอกสาร ยามบ่อยู่นี่หมด
ยามเขาที่อยู่
โอ้นี่ครับรถเพิ่นจอดไว้แสดงว่าเพิ่นข้ามไปพุ่นจะสองสามมื้อพุ่นเลย
ไอ้ต้นรถอยู่จอดตากแดด
น่าจะมีอันแบบหลังคาเนาะ
อืมนั่นแหละ ยังง่ายๆกับมีสแลมให้เขาก็ใครเนาะหน่ย
เออ
มุงสแลมให้เขาสแลม
พูดแล้วครับเราไปรถยนต์ส่วนบุคคลครับ แต่ว่าถ้าเป็น พวกที่จะขี่รถโดยสารต้องได้เข้าไป เอกสารอยู่ใน ศาลา อาคารอาคารด่านพรมแดน อันนี้จะมานี่เลยครับ คือมาจ้ำอยู่นี่แบบสดๆเลย
สดๆร้อน
โอ้ไข่บ่นะเช็ด
ใช่ละ
โอ้เช็ดยังไงลูกแม่นะ
ตกหาย นี่นะครับเอกสารรถตู้นี่นะครับ ตรวจคนเข้าเมือง กับเอกสารรถอยู่ตัวเดียวกัน
ห่วงหน้าออกมาว่าเป็น สาวอุไรเนาะ
แต่ว่าถ้าจะขี่รถโดยสาร ข้ามสะพานนะครับยี่สิบบาท แต่ว่าบริฮอดบขสนะครับ ขี่แค่ข้ามสะพานนะครับ ประมาณสามบาท จะเข้าไปใน อาคารด่านพรมแดน ไปจ้ำเอกสาร ไปแต้ม
ใบ
นะครับ
เจ้าขึ้นหลายนะเขาเจ้า มีพาสปอร์ต บ่ได้
นะครับเบิ่งขั้นตอนว่าจะได้ถ้าเพิ่นบอกให้ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวจะ เล่ารายละเอียดเบิ่งให้ฟัง
ยากปางตา ด้วยเกียรติผู้ชายอ้ายให้สัญญา บ่สิ้นชีวา แม้ดาวจะหามาให้ จะรักสาวลาว ให้เท่าชีวิตบ่าวไทย ขอบคุณหัวใจ ที่ทนสู้มาด้วย กัน
ตอนนี้ก็ได้ข้ามมาฮอดสปปลาวแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับเข้าอาคารด่านพรมแดน นี่ <laughs> ไปตาม
นี่แหละนี่แหละหมู่บักเงินเฮ้ย หมู่บักโฮ
ไปตามล็อกแล้วนะครับรถส่วนตัวจะมีรถส่วนตัวนะครับ
มันจะอยู่อันตรวจรถนี่แหละ
มันอยู่หมองนี่บ่
เออแต่ว่า
ไปครับ
มันว่า
มันจะอยู่ของด้านใดเขากับบ่ฮู้มันอยู่
เดี๋ยวผม เฮ็ด
อะไรมัน
ฝั่งนี้หรือฝั่งนั้น
มันว่าถ้าถ้ายากกันให้โทรบอกมันมันว่า
เดี๋ยว
โทรบอกโฮมมันสิเคลียร์หมู่มันออกมา
แต้มเอกสารแล้วครับพี่น้อง ผมจะถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อจะฮอดบ้านนางเอก
เห็นนะ
อ่ะพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอด
บ่ได้ซีเรียสหรอก
ปากซันแล้วครับพี่น้อง เฮาสิพากันไปพุ่นแล้วครับ เวียงจันทน์
ความสะดวก
เดินทาง
ความสะดวก
เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับสองฝั่งทาง
โอ้ไปจ้ามึงไป
นะพี่น้อง
จ้า
มาเป็นคณะนะครับนี่
มันสบายมันง่าย
ไปครับพี่น้อง
ไปแล้วนะ
ชื่อน้อง
เดินทาง พี่น้องเอ้ยพุ่นนะเบิ่งบรรยากาศเด้อ เทิงขับเทิงกันถ่ายนะครับนี่
ดีไม่ได้
เอาเขากล้วยบ่ทางนี้ พวกเขากล้วยไก่บ่ เราเดินทางไปหิวข้าวนะครับพากันมาแวะกินข้าวเลย อาหารตามสั่งร้าน ริมน้ำ สั่งข้าวเปียกบ่ เดี๋ยวฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทยนะครับนะ น่าจะตรงข้ามกับบ้านอย่างกับบ่จ๊ะ นี่ยังไงล่ะ เปียกบ่มีเหรอ
มีเปียก
เปียกหมู เปียกหมู อะไรล่ะ โอ้ สบายดี บรรยากาศหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิ่งเขาเปียกเขาจะกินข้าว
ข้าวเปียกก็ พี่น้องเอ้ย
ตรงตรงนี้
น่าจะเป็น น่าจะเป็นบ้านหอคำนะครับประเทศไทย ฝั่งไทย บ่มั่นใจกันบ่เห็น ป้าย พวกเราพากันมาพากันกินก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เดินทางต่อว้าวบรรยากาศภูอย่างสวยงามเลยครับพี่น้องเมืองพุ่นนะ
ห้องน้ำเขาเจ้า
หิวข้าวบ่ลูก หิว เพราะว่าบ่ายสองเลย
แก้ว
กินข้าวก่อน
เย็นเย็น
เมนูอาหารครับนี่ น่าจะเป็น ข้าวผัดทะเล สามสิบห้า พันกีบ มีหลายอย่างครับพี่น้อง
โอ้ยทายอย่าเฮ็ด
อย่าทำแบบนี้นะลูก
นี่มากินข้าวแล้วหนึ่งอีก
ไม่กินแล้วอยู่เฉย
เอาลูกเอา เอามานั่งตรงนี้
มาพี่น้องมาเลย กระเปียกเอามาใส่ได้หน่อยนะ กระเปียก ใส่บ่วงเดียวเลย เก็บภาพบรรยากาศกินข้าวตอนเที่ยงให้เบิ่งพี่น้องเลย แวะกินข้าวข้างทาง ฝั่งทางนั้นก็จะเป็น ฝั่งไทยนะครับ โมมั่นใจว่าเป็นบ้านเลยน่าจะเป็นหอคำ กิน ข้าวเปียกลาวครับพี่น้อง สดอย่างอร่อยอร่อย กินข้าวอิ่มแล้วก็เดินทางต่อครับพี่น้อง มุ่งหน้าไปบ้านผมละหน้าศาลา โมบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นนะ ภู อย่างสวยงามเลย อย่างสูงชันเลย กินข้าวอิ่มแล้วก็พากัน เดินทางไปต่อครับพี่น้อง ไป เส้นทางนี่เขาเอื้อนเส้นทางอย่างนี้ ปักซันเวียงจันทน์ แวะกินข้าว
มันไปโดนอย่างนี้ เป็นอย่างกัดมันเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ น่าจะกินข้าวอิ่มแล้วก็เดินทางต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศ
ไม่ไม่เท่าไหร่
จาก ปากซันไปฮอดเวียงจันทน์ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งวิวไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้พี่น้องยังมีตลาดป่าตลาด
ตลาดปลา ส้มปูส้มปลาปลาแห้งปลาเป็นปลาน้ำโขง
เอาคือมือแท้
มีทุกอย่างตลาดปลา
เบิ่งพี่น้องหุ่น
มาออกขามาทางนี้ไหม
หมอกลงตอนเช้า โมเมนต์หมอกนะครับนี่ขี้ฝุ่นนะครับ เป็นทางสลับคับเขากันครับทางดีบดี ปนกัน โอ้ประเทศทางใหม่ครับนี่
นะมาเป็นละ นักมาทางศึกษา ทำไมลูกไม่ถอดรองเท้าล่ะลูก
เส้น เส้นทางนี้จะไปเส้นทางเวียงจันทน์นะครับนี่
ยืนทืนบักแอลแม่อยู่
ฟ้าปันอิน
เอาอย่างนอนนะ
อ๋อ
แต่ง งามทุกแห่งดินแดนแสนซุ่ม ภูผาพืชพันธุ์ซื่นซุ่มใต้ก้อนกลุ่มเฟื่อน้อย
ช่วงนี้จะเป็นบ้านอย่างกับจักครับเป็นทางใหม่นะครับนี่ทางไปเวียงจันทน์
อุดม อ่างน้ำจิ้มทลา
จักบ้าน
เย็นใส
ลืมแล้วเอา
ฟ้าร่องลอย
มันกลายพระบาทมาแล้วจากบ้านยัง
โอ้กายพระบาทมาว่าง ห้าหกลัก เป็นทางใหม่ พี่น้องเอ้ยมุนกรุ๊บเลยพุ่นจักไผเป็นไผวะนี่ เอาว่ะ
คุณธรรม
ทางเมือบ้านนางเอกมันกระยานแน่จังน้อย
ทางมาบ้านนางเอกนะครับ นางเอกที่ไปหาเห็นกับกันก็
เหมือนได้เข้าวิมานสุขา
ไปนะครับโอ้
ทางสิเข้าบ้านนางเอกแห้งหนักกูดิ
ขายข้า
กลัวงวยกลัวงัว <laughs> เอาครับพี่น้องว่าผิดว่าถูกแล้ว
ดังคำพังเพย เขาเคยเว้าวานขานข่าว นาสู่ปุกดีแล้วข่าวคนไม่มีเขาขาวมูลละไม
พี่น้องเนี่ยเขาจะลงไปเบิ่งข้าวจี่นะ
หนึ่งนั้นคือ
ข้าวจี่
มองสวงในให้น้องนาง
เอาพี่เอาพี่
ฮะ โอ้ นี่บ่ ถุงอะไรนี่ โอ้เห็ดแบบสดๆเลย ถุงอะไรนี่
ถุงละแสน
ถุงละแสน อ๋อถุงละแสน นี่เหรอ ถุงละแสน
อันนี้ถุงถุงละสิบพัน
อืม
ด้วยเอาสองถุงเอาสองถุงให้ได้ ขอบใจ
โอ้เห็ดแบบสดๆเลยครับโรงงาน หอมหุ่ยๆเนาะ เป็นเงินไทยเท่าไหร่นี่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ นี่ครับ
ปลาเอาไปที่ธรรมดาให้ได้ห้าสิบพัน จับไปเลยแล้วถุงละสิบพันห้าถุง เอาถุงมาใส่ให้แน่
อ๋อ แบบยาวก็มีอีกนี่ ฝรั่งวะ
ตัวนั้นคือเป็นข้าวจี้หวาน
พลัง
หวานเหรอ
ข้าวจี้ฝรั่งอะไรนะ
อ๋อ พูดอะ
ของของใหญ่
มันอบอยู่นี่เลย
เออ
เนาะ มา หา ไม่ยัง โอ้ไม่ยังนี่พี่น้องนี่ อ๋อเป็นนางหมูว่ะ ไม่ยังนี่ ไม่ยังอันนี้
น่าจะเป็นซีนเส้น
อ๋อ
หรือว่าหมู
แปลกดีครับพี่น้อง ไม่ยังวะ
ไหม ไหม ขี้เลื่อย
เอ็นเหลืองเอ็นเหลืองตากแห้ง
แม่ได้ละ
เอ็นเหลืองเอ็นเหลืองงัว
อ๋อเอาไปทอด
เอ็นงัว
เออ ไม่เคยเห็นเนาะ บ้านเราไม่เคยมี <laughs> อ๋อ โอ้ ของแปลกครับพี่น้อง นะครับพี่น้องคือเส้นทาง จาก ปากซันขึ้นหาเวียงจันทน์นะครับนี่ ช่วงนี้เพิ่นจะเฮ็ด ทางใหม่นะครับนี่ หมุนครบเลยครับพี่น้อง <laughs> ทางไปบ้านนางเอกครับ
บ้านนางเอก ทางบ้านนางเอก
เข้าครัวนะครับพี่น้องเลย มาบ้านนางเอก
ล้างสี
นี่ได้ดอกข่ามาจากคุณนะครับประเทศไทย อันนี้ก็จะเป็นผักนอกนะครับ
ครัวเปลือกลงบอก
เข้าครัวซอยกันทำมาหากินนะครับเนี่ยเขยลาว บรรยากาศกันอย่างมืดจังน้อยนะครับ
ไฟบุ้งบ่ตาย
โนเบ็ด กินข้าวพี่น้องกินข้าว ข้าวแรง ข้าวแรงอยู่เวียงจันทน์บ่ บ้านท่าสลาเนาะ แนวกินหลายอย่างครับพี่น้องนี่
นั้นบ่เอามาเนาะ
ซุปมะข่า แจ่ว
เย้เย้ เฮ้ยเอาลงไปเฮ้ย ไปเจ็บแล้ว สวยเอาลงลูกสวย
หอยแมลงภู่
เสื้อมันเอาพกให้เสื้อไผ่เสื้อมัน
นะครับพี่น้องนะ ข้าวลงกันเด้อ เข้ามา
ตู้อย่าไปอีก
กินข้าววันนี้พี่น้อง
ก็ได้บ่
เออยังมาไหม